ครับสวัสดีด้วยนะครับเป็นผมช่อง Max Puttipong นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะฮะผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟไทยทำนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็ได้เห็นหน้าค่าตาแล้วก็ภายในกันไป บ้างแล้วล่ะว่ามันมียังไงมันเป็นอะไร แน่นอนว่ามันก็ต้องมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะฮะแล้วก็การออกแบบหลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็ถือว่าเป็น รถไฟคันแรกที่ ไทยสร้างขึ้นนะครับผมประกอบขึ้นมา ก็แน่นอนว่า อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ ในการที่ ได้มีการเริ่มวิจัยขึ้นมาแล้วก็พัฒนา ออกมาเป็นตู้รถไฟไทยทำจากเมื่อ สองสาม วันก่อนผมก็ได้ โพสต์ลงในเพจ Facebook นะครับว่าที่นั่ง รถไฟไทยทำนะครับผมก็จะ เทียบเท่า First Class นะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ถึงขั้น First Class นะฮะ ก็ถ้าอยู่ใน Business Class ก็ พอได้อยู่นะครับผมจริงๆแล้ว เป็นแบบแปดที่นั่งเนี่ยเป็นแบบ Super Luxury นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำความรู้จักกัน ให้มากขึ้นนะครับผมก่อนที่จะไปดูคอมเมนต์กันนะฮะ คลิปนี้นะครับผม โพสต์นี้มีคอมเมนต์มากกว่า สองพัน คอมเมนต์นะฮะแล้วก็ยอดแชร์เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับผมซึ่งทำให้เห็นว่า คนไทยเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ผลักดันนะฮะสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมนะครับผมเพราะว่า เราน่าจะทำกันได้ตั้งนานแล้วนะครับผม แต่ก็อย่างว่าแหละเริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มนะครับผมรถไฟไทยทำนะครับผมเป็นรถไฟโดยสารต้นแบบ รถไฟไทยทำในชื่อ รุ่นนะครับสุดขอบฟ้าหรือ Beyond Horizon นะฮะก็เป็นรถไฟโมเดลนะครับผมที่ออกแบบ เป็นคันต้นแบบนั่นเอง ออกแบบให้มันสุดหรูนะครับผมแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ ที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยเรานะฮะแล้วก็ใช้วัสดุ และอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับ ในการประกอบตู้รถไฟชนิด Luxury Class นะครับผม สิบเจ็ด ที่นั่งแล้วก็ Super Luxury นะฮะแปดที่นั่งนะครับ ก็ภายในตู้นะฮะก็จะพร้อมไปด้วย เข็มขัดนิรภัยนะฮะ เบาะที่นั่งนะสามารถปรับระดับแบบไฟฟ้าได้สามารถนวดได้นั่นเอง และที่วางขวดน้ำ ที่ชาร์จมือถือเป็นแบบ ยู เอส บี นะฮะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี จอแสดงผล สถานีต่างๆนะครับผมว่าถึงไหนแล้วนะครับเราอยู่จุดไหน แสดงถึงอุณหภูมิภายนอกตัวรถนะฮะ ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีความเร็วที่ใช้อยู่นะฮะในขณะนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ยังมีเมนูนะครับผม อ่าเพื่อความบันเทิงบนหน้าจอด้วยนะฮะอย่างเช่น ทาง YouTube นะครับผม Netflix นะฮะแล้วก็มีอื่นๆอีกนะฮะที่ผมเห็น รวมถึงยังมีอ่าหูฟังนะครับผมเพื่อเป็นความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีที่เก็บกระเป๋าสัมภาระนะฮะที่อยู่เหนือศีรษะด้วยนะครับ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ อ่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำ เป็นระบบปิดนะครับผมเป็นระบบสุญญากาศ แล้วก็จะมี อ่าสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับผม ที่ อำนวยความสะดวกภายใน ตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีระบบฆ่าเชื้ออัตโนมัติด้วยและที่สำคัญนะเขาบอกว่า สัญญาณ ห้าจี ใช้ได้นะครับผมที่ทราบนะครับผมว่าทุกที่นั่งเนี่ยจะมีหน้าจอสัมผัสเนี่ยอยู่ข้างหน้าผู้โดยสารนะครับผม ก็ยังสามารถที่จะ ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะฮะแล้วที่สำคัญสามารถสั่งอาหารผ่านจอก็ได้นะฮะซึ่งเราจะมีพนักงานเสิร์ฟนะครับซึ่งเป็นหุ่น เสิร์ฟบนขบวนรถนะครับผมแน่นอนว่าทุกคนน่าจะเคยเห็น ถ้าถ้าถ้านึกไม่ออกก็เปรียบเสมือนกับ ตีน้อยประมาณนี้ใช้หุ่นคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนอัตราค่าโดยสารเนี่ยที่ทุกคน สอบถามกันมาในเพจนะก็ มันยังไม่สรุปเนาะมันยังไม่เคาะมาเราก็เลยยังไม่รู้กันนะแต่เขาเกริ่นไว้นะฮะ แล้วนะว่าค่าโดยสารเนี่ย จะเทียบเท่ากับตั๋วนอนของรถไฟรฟทนะครับผม ซึ่งตั๋วนอนเราก็ไม่รู้นะว่าตั๋วนอนแบบ ตู้รุ่นเก่าหรือตู้รุ่นใหม่ ซี เอ็น อาร์ ถ้าตู้รุ่นใหม่ ซี เอ็น อาร์ เนี่ย รู้สึกแพงสุดนี่น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ หนึ่งร้อย เศษๆนะฮะของสายใต้ถ้าสายเหนือเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน กับประมาณ สี่สิบ บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมจำครั้งล่าสุดไม่ได้แต่ไม่เกินนี้นะฮะถ้า ให้บอกว่าเออราคาเทียบเท่านะครับผมในชั้นอ่า Super luxury นะครับก็หรือที่นั่งแปดที่นั่งเอง การพัฒนานะครับผมโครงการในครั้งนี้เนี่ย ก็ได้ทุนนะครับผมร่วมทุนสนับสนุนจากปปขนะฮะแล้วก็จากกิจการร่วมค้านะครับผมไซโนเจนปิ่นเพชรจำกัด ซึ่งเป็นเอกชนผู้ร่วมลงทุนในโครงการนี้นะฮะมาถึงจุดนี้ทุกคนก็สงสัยเลยใช่ไหมฮะว่า รถไฟไทยทำเนี่ยเราใช้ งบเท่าไหร่นะครับในการสร้าง ขึ้นมาหนึ่งตู้ที่ทุกคนเห็นว่ามีความหรูหราความทันสมัยนะฮะ ตู้รถไฟไทยทำคันนี้นะครับผม ทางไทยเราเนี่ยใช้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งมีความคุ้มค่านะฮะกว่าการนำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นอย่างมากนะครับ การออกแบบและการผลิตโดยคนไทยเองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ชั้นที่นั่ง First Class ของเครื่องบินนั่นเองที่ทุกคน แวบแรกเห็นเหมือนรถทัวร์บ้างเครื่องบินบ้างการที่เราสั่งซื้อเข้ามาเนี่ย เราใช้เงินที่มากกว่าแต่ได้รับเทคโนโลยีที่มันทันสมัยกว่าแล้วก็ perfect กว่าทุกอย่าง มันจะดีกว่าไหม มันก็มองได้เป็นสองมุมนะครับผม ทั้งดีและก็ไม่ดี แต่ถ้าเกิดเราใช้ทุนทำเองเนี่ย ถึงคันต้นแบบมันออกมา มันอาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนหรือหรือเทียบเท่ากับประเทศที่เขาสามารถผลิตขายได้เนี่ย แต่เราก็ได้ เริ่มนะครับผม อนาคตมันอาจจะดีกว่านี้ อันนี้เป็นจุดเริ่มเริ่มต้นมันก็อาจจะแบบ ติดขัดนะฮะ ติดขัดสายตาของใครหลายๆคน แล้วก็มันควรจะได้ดีกว่านี้ไหมนะฮะ อย่างอาทิ ที่ติติงเลยนะครับผมที่สามารถเอ่ยได้เลยคือ ที่นั่งเนี่ยมันไม่สามารถปรับหมุนได้ อันนี้คือข้อเสียของมัน นะครับผมต้องบอกตรงๆว่ามันไม่สามารถที่จะปรับหมุนที่นั่งได้นะฮะ ก็รุ่นรุ่นหน้าเจนต่อไปก็อยากให้ ปรับปรุงและและพัฒนาในส่วนตรงนี้นะฮะ เอออย่างน้อยๆเนี่ยสามารถปรับที่นั่งไปตามที่ขบวนรถวิ่งได้จะดีมาก ถ้าเกิดว่าไปเจอกับคนที่เมารถเมาลาเนี่ย อันนี้จะเป็นปัญหากับเขานะครับผม นี่ก็เป็นโพสต์ที่ อ่าลงเพจเมื่อ สองสาม วันก่อนนะฮะ นี่นะฮะ มีคนคอมเมนต์มากกว่า สองพัน ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็แชร์เยอะมาก เราไปดูความเห็นกันนะครับว่าเขาคิดเห็นยังไงนะฮะ อันนี้ อันนี้เราก็รีวิวกันภายในนะครับ มีคลิปให้ด้วยนะฮะ เคยทำรีวิวขึ้นไปชมภายในกันแล้วนะครับ อ่า หลายคนก็บอกว่า คนไทยต้องทำต่อไป ทดลองใช้ไป แก้ไขไป อ่า ต้องช่วยกันสนับสนุน นะครับผม ก็จะมีการเปรียบเทียบกับ ของจีนนะครับผมว่า First Class ที่จีนเป็นอย่างไร ซึ่งก็แน่นอนว่าคนกดไลค์ไป สี่ร้อย แสดงว่า หลายคนเห็นด้วยนะครับว่าที่จีนก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน เขาบอกว่าทำเถอะค่ะ สวย ค่อยๆพัฒนาไป ฝรั่งเศสยังไม่มีแบบนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผม ก็ลองผิดลองถูกกันไปนะครับ อ่ะ อันนี้เขาว่ากันอย่างนั้น อันนี้ก็ หรูหรานะครับผม ส่วนตัวชอบรถไฟนะฮะ และการเดินทางรถไฟ หากมีโอกาสนะฮะ เดินทางไปกรุงเทพหรือไม่เดินทางไปแบบเร่งด่วนก็จะนั่งรถไฟนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ทำให้ ดึงคนที่เดินทางเนี่ยกลับมาใช้รถไฟกันมากขึ้นนะครับ อ่า พัฒนาไปเรื่อยๆครับเนี่ยรอใช้บริการนะครับก็จะว่ากันไป อ่า ก็มีคนสงสัยนะว่าราคาเป็นอย่างไรบ้าง อ่า ถ้าได้ดูจนมาถึงตรงนี้ก็น่าจะทราบแล้วนะว่า น่าจะอยู่ที่ไม่เกินพันต้นๆประมาณนี้นะฮะ อ่า เขาบอกเลิศค่ะ มีก้าวแรกนะครับผมก็ต้องพัฒนาขั้นต่อไปนะฮะ ก็ผลักดันนะครับผมอย่าหยุดนะฮะ สร้างได้แล้วสร้างต่อไป อ่า อันนี้ก็บอกว่าจะทันใช่ไหมเนาะรุ่นป้านะครับผม อ่า ก็ มีข่าวจากอาจารย์นะครับว่า ก็ไม่นานนะครับ เขาจะส่งรถให้กับทางรฟทนะฮะ ส่วนรฟทจะมาพ่วงกับขบวนไหนวิ่งสายไหนเป็นที่แรก และเปิดราคาที่เท่าไหร่ อันนั้นก็ต้องรอติดตามกันอีกนะครับผมตรงนั้น อ่า นี่ของ Virgin คือดีมากรถไฟนะครับอ่า อันนี้ก็ถามว่าไปไหนอาจากไหนไปไหนคะ อ่าอันนี้เรายังต้องรอติดตามนะครับยังไม่แน่ใจนะครับ ก้าวแรกสุดยอดเลยครับอันนี้เขาว่าอย่างนั้น อ่านี่ก็เป็นคอมเมนต์อันนี้ก็จะเป็นพี่เขาส่งมาเป็นคลิปจากที่จีนนะครับผม รถไฟของจีนเขา ก็จะประมาณนี้นะฮะอ่า เป็นไงฮะ อ่าไม่ธรรมดา นะครับผมเขาบอกว่าพัฒนาต่อไปนะครับผม อ่าเราก็ กดไลค์ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ First Class นะฮะอีกรุ่นรุ่นใหม่ของจีนก็จะประมาณนี้ อ่า จริงๆครับอันนี้ก็บอกว่าอยากให้ทุกรัฐบาลจริงจังใส่ใจในการทำวิจัยแบบนี้นะ คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะแต่ขาดงบสนับสนุนต่อยอด รถไฟไทยทำได้ทุกอ่าทำได้ รับการทำวิจัยนะครับผมพัฒนา ก็เพราะรัฐบาลที่แล้วให้งบสนับสนุนแก่พระจอมเกล้านะฮะ อ่า ก็อ่ะเขาว่าตามนั้นนะครับผม อันนี้เขาบอกต้องพัฒนาต่อไปนะครับผม หลายคนก็บอกว่าสวยว้าวน่านั่งนะฮะ มันว้าวมากอ่ะเต็มสิบไปเลยนะฮะหลายคนก็รอนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีงามนะครับผมที่ อ่าเห็นกระแสมันค่อนข้างดีนะฮะ ส่วน ออกมาวิ่งแล้ว ทุกคน ก็ยังอย่าเพิ่งตั้งความหวังไว้มากก็เผื่อใจแต่ก็ต้องเปิดใจรับมันนะครับว่า มันเป็นคันต้นแบบ ผิดพลาดอะไรไปแล้วก็ค่อยพัฒนากันเนาะ นี่เขาบอกถ้าแอร์ฉ่ำสะอาด เดินทางไม่นานก็น่าจะโอเค นี่ต้องเริ่มนั่งบ้างแล้วแหละอ่า ก็อ่ะ โดยรวมๆนะครับผมจากที่ ดูมานะฮะ อ่าอันนี้เขาบอกว่าในส่วนตัวมองว่าไม่ตอบโจทย์นะครับผมกลุ่มเป้าหมายตอบโจทย์เฉพาะกลุ่ม นักรีวิวเพราะเป็นเรื่องแปลกใหม่ในวงการรถไฟหลังจากนั้น อาจจะกลายเป็นขาลงเพราะ รถไฟยังช้าใช้เวลาเดินทางนาน อ่าราคา First Class แพง กว่าปกติ หลายเท่า อ่ากลุ่มคนที่ใช้บริการรถไฟส่วนใหญ่มีรายได้ไม่มาก อันนี้เหมือนเหยียดกันหรือเปล่าหรือยังไงเหมือนดูถูกกันหรือเปล่าเนี่ย อ่าหลายคนเลือกขึ้นเครื่องแทนที่จะขึ้น อ่าเครื่องบินนะครับผมราคาพอๆกันไวกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีก ก็ โดยรวมก็นะ เขาก็พูดไม่ถูกซะทีเดียวแหละฮะ ทุกคนมีตังมีอะไรเขาก็ นั่งรถไฟก็เยอะแยะไปนะครับผม อ่ะก็อย่าเพิ่งตัดสินใครโดยใช้ความคิดตัวเองแล้วกันเนาะประมาณนี้ อ่ะใครไม่ชอบก็ขอแค่ออกอ่ะขอแค่ออกมาให้เร็วๆนะครับผมอย่ากดหนุน ส่วนตัวชอบนะครับผมชอบตู้นอนมากกว่า อ่าก็ ก็ดีฮะตู้นอนเราก็มี ซี เอ็น อาร์ นะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะ สบายนะครับกับใครหลายๆคนนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีทั้งมาออกความคิดเห็นออกชื่นชมออกให้กำลังใจ รวมถึงมีการติติงนะครับผมออก แนวเสนอความคิดเห็นโดยประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องดีนะครับทุกคนก็ถือว่าให้ความสนใจในรถไฟดีนะครับอ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะฮะส่วน ที่จะ มอบให้กับทางรฟท.แล้วก็ออกออกมาให้บริการเนี่ย ต้องรอติดตามนะครับผมส่วนจะมีการทดสอบให้กับทาง คณะน้องๆทีมวิจัยนี้ก่อนนะฮะซึ่ง วันไหนเดี๋ยวค่อยรอติดตามกันเนาะทุกคนเนาะ